ดูกหมูสาวบ้านดุง เสร็จละจ้า เฮ็ดมื้อวาน กินมื้อนี้จ้า เปรี้ยว เปรี้ยวกำลังพอดีสำหรับสาวบ้านดุงเด้อจ้า แต่ว่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากให้เปรี้ยวอีกเอาไว้อีกจักคืนจ้า อันนี้สาวบ้านดุงแช่ในตู้เย็นจ้า ถ้าอยากให้มันเปรี้ยว เปรี้ยวหลายก็ห้องอุณหภูมิปกติจ้า นี่จ้า สาวบ้านดุงบ่ได้ทอดจ้า สาวบ้านดุงเอาเข้าอบในเตาอบจ้า จ้า สาวบ้านดุงพามาอบแหนมจ้า กินข้าวกันเนาะจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สาวบ้านดุงพามากินแหนมกระดูกหมูจ้า เปรี้ยวกำลังพอดีจ้า มื้อนี้สาวบ้านดุงกินกับข้าวสวยจ้า ผักข้างเคียงที่กินกับแหนมกระดูกหมูบ่มีหยังหลายจ้า ขิงจ้า พริกสด เพราะว่าสาวบ้านดุงมักกินพริกสีเขียวจ้า สีแดงก็มีเด้อจ้า แล้วก็ผักสลัดจ้า ผักขึ้นฉ่ายฝรั่งคือเก่าล่ะจ้า มาเด้อจ้า ผักเหลือ ช่วงนี้ผักเหลือจ้า ผักชีลาว มาเด้อจ้า เปรี้ยวกำลังพอดีจ้า แซ่บๆ จ้ะ กินเป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีจ้า เปรี้ยวกำลังพอดีสำหรับสาวบ้านดุงจ้า ได้ยินเสียงหยังบ่จ้า ฟูๆ น่ะ เสียงนอนโกนเด้อจ้า อันนี้ที่มันเป็นสีคล้ำๆ นี่ สาวบ้านดุงบ่ได้ใส่ผงแหนมหลายเด้อจ้า และสาวบ้านดุงเอาไปอบนำ ถ้ามันออกสีแดงๆ แดงๆ ส้มๆ น่ะจ้า เขาเจ้าใส่ผงแหนมหลายเด้อจ้า อันนี้สาวบ้านดุงใส่นิดเดียวจ้า จ้ะ กินกับบักพริกแซ่บหลายจ้ะ รสชาติเปรี้ยวกำลังพอดี บ่เค็ม บ่เปรี้ยวหลาย บ่หวานหลายจ้ะ ถ้าสาวบ้านดุงจำบ่ผิด กระดูกหมูที่สาวบ้านดุงซื้อมานี่มันประมาณโลกว่าจ้ะ สาวบ้านดุงไปซื้อในซิตี้กอตจ้ะ มันสิเป็นแพ็ค แพ็ค สาวบ้านดุงซื้อมา แล้วเอามาเฮ็ดจ้ะ พอหายอยากจ้ะ เก็บไปได้โดนนำจ้ะ ขอตอนสุดท้ายจ้ะ เข้ากันคักจ้ากับขิง เหลือนิดนึงจ้า ลองไปเฮ็ดกินเด้อจ้า เฮาเฮ็ดกินเองดีกว่าจ้า เพราะว่าเฮาซื้อมาซื้อผงแหนม ถ้าบ่มีผงแหนมก็ใส่เกลือใส่ข้าวเหนียวจ้า คั้นๆ จ้า แต่ว่ามันหากสิเป็น บ่เป็นเร็วจ้า เพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายๆ แล้วเฮาแช่ตู้เย็นแช่แข็งเอาไว้ เก็บไว้กินเป็นเวลาโดนจ้า จ้า สาวบ้านดุงก็บ่มีหยังหลายจ้า มื้อนี้ก็ชวนมากินไอ้แหนมกระดูกหมูที่เฮ็ดมื้อวานนี่จ้า จ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่รับชมช่องสาวบ้านดุงในสวีเดน ขอขอบพระคุณจ้า สวัสดีจ้า